อัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่าล่าสุดนะคะ ยังอยู่กันที่ LA นะคะ วันนี้มาอัปเดตเรื่องราวเพิ่มเติมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยนำเสนอไปค่ะว่ามีหนุ่มนักธุรกิจคนหนึ่งแกได้รอให้ของขวัญน้องลิซ่านะคะ ที่หลัง backstage เพราะว่าเขาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยรอเจอมิกิอยู่ซึ่งเป็นเพื่อนของเธอนะคะ ที่ได้เล่นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีคลิปนี้เผยออกมาอีกค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวนะคะ มีคนเข้าไปถามเขาว่าจริงหรือเปล่าที่ลิซ่าไปให้กำลังใจและก็ชมการแสดงของนิกิขอบคุณค่ะ โดยเขาค่ะก็ได้ถ่ายคลิปนี้เพื่อตอบคำถามเลย แล้วก็มีการซูมเข้าไปหาสาวผมแดงคนนึงค่ะ ซึ่งเป็นการซูมจากด้านหลัง แล้วมันก็เชื่อมโยงมากๆเลยนะคะ เมื่อคุณมินผู้ใช้ IG รายนี้แกก็บอกว่าแกไปรอให้ของขวัญน้องลิซ่าหลัง stage ใช่ไหมว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปรอนิกิอยู่ แล้วทีนี้ค่ะล่าสุดเนี่ย 9 พฤศจิกายน 64 นะคะ แกก็ได้ออกมาลงภาพนี้นะคะ ซึ่งเป็นภาพสาวผมแดงใส่แมสดำนะคะ ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่แฟนๆนะเขาได้ออกมาแชร์คลิปนี้กันนะคะ โดยเขาบอกว่ากรี๊ดลิซ่าผมสั้นแมสดำว่างั้นนะคะ แล้วก็ประจวบเหมาะนะคะ กับคุณมินเนี่ยแกก็ได้ออกมาโพสต์ภาพนี้นะคะ ซึ่งคุณมินนะคะแกก็เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนั่นเอง แล้วแกก็ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการสเก็ตภาพวาดภาพประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็คือเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่แกจะเอาของขวัญไปให้น้องลิซ่านี่แหละค่ะ ก็เรียกได้ว่าแกก็เป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็น CEO ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นค่ะถ้าวาดภาพน้องลิซ่าออกมาเนี่ยคงไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ซึ่งคุณมินค่ะก็คงจะตอบแฟนคลับไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์คลิปนี้แล้วก็บอกว่าฉันรักพวกคุณมากนะ และฉันก็ไม่เหมือนเดิมกับพวกคุณในเวลาเดียวกัน ฉันไม่สามารถตอบทุกคนได้ พวกคุณรอได้ 2-3 สัปดาห์เพื่อค้นหา หวังว่าทุกคนน่าจะหยุดส่งข้อความมาหาฉัน และก็ถามฉัน ฉันชื่นชมพวกคุณจริงๆ ฉันมาเพื่อโจจิ และไม่หวังว่าจะได้พบใครอีก มันเป็นพรประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณมินค่ะก็ได้มาโพสต์รูปภาพนี้นะซึ่งเป็นรูปภาพคล้ายๆกับน้องลิซ่าเลยว่าไหมคะ ดังนั้นเป็นการใบ้ๆหรือเปล่าประมาณว่าลิซ่าในงานประมาณนี้ลุคประมาณนี้ ซึ่งมันสอดคล้องกันนะคะกับคลิปที่มีคนถ่ายน้องลิซ่าออกมานะคะ ซึ่งคลิปนี้เขาก็ไปซูมสาวผมแดงใช่ไหมแอดมินว่าก็น่าจะใช่นะ ซึ่งคาดว่ามีมูลนะคะ ดังนั้นค่ะพี่แกก็บอกว่ารอประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วกันนะ ประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับว่าเดี๋ยวก็มีภาพน้องลิซ่าออกมา แล้วก็ล่าสุดนะคะโปสเตอร์ล่าสุดนะคะจาก Snowdrop นางเอกสุดสวยอย่างพี่จีซูก็ได้ออกมาแล้วบอกว่า confirm ออกอากาศตอนแรกในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคมค่ะเวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีในเวลาเกาหลี ซึ่งก็ตรงกับ 2 ทุ่ม 30 นาทีของเวลาไทยเนี่ยแค่รูปนิ่งของพี่จีซูนะก็เรียกได้ว่าปังมากๆนะคะโชว์ inner ขั้นสุดแม่ๆก็บอกว่าโอ้ยมันสั่นคลอนหัวใจจริงๆค่ะ ซึ่งจะออกฉายทางดิสนีย์นั่นเอง 18 ธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะพี่จีซูก็มองพระเอกก็คือตายไปเลย ก็ฝากติดตามผลงานของพี่จีซูกันเยอะๆนะคะ พี่สาวคนสวยของน้องลิซ่านี่แหละ คลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ อัปเดตน้องลิซ่าล่าสุดอยู่ LA นะและก็ยังไม่มีภาพหรือว่าคลิปที่ชัดเจนของน้องลิซ่าแต่อย่างใดนะคะ